จะเกิดอะไร จะรักเธอไป แค่เธอนั้นยืนอยู่ตรงนี้
โอ้ยตั้งแต่เป็นรองผู้การกองปราบมาเนี่ยงานไม่ค่อยมีเลย แล้วเมื่อไหร่กูจะได้เป็นผู้การกับเขาเนี่ยโอ้ย ค้างอยู่ที่พันตำรวจเอกกันมานานแล้วเนี่ย งานก็ไม่ค่อยจะมี โอ้ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยแล้วนี่งานอะไรเนี่ยใครให้อะไรมา เชิญครับ อ้าวหมวดปิ้น
ท่านคะ หมายจับคุณการุณที่ขอศาลมาแล้วค่ะ
อ๋อ ขอผมหน่อยสิครับ
อุ๊ย
ต้องสวยขนาดนั้น ต้องหวานขนาดนี้ ทุกอย่างกำลังดี คนนี้ใช่เลย
อ๋อนี่คดีคุณการุณใช่ไหม มาเมื่อไหร่ครับเนี่ยเอกสารเนี่ย
เอกสารด่วนเลยค่ะ
นี่เป็นหมายจับนี่นะ เออโอเคเดี๋ยวผมจะเคลียร์คดีนี้เอง แล้วก็เดี๋ยวคุณหมวดนะไปตามหมวดแป้งกับหมวดกีนมาให้ผมทีมาพบทีเดี๋ยวจะมาเคลียร์เรื่องคดีนี้
ค่ะท่าน
โอเคนะโอเคครับเชิญครับ
ได้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนหมวด
ค่ะ
เย็นนี้ว่างไหมครับ
ว่างค่ะ
ช่วยไปทานข้าวกับผมสักมื้อได้ไหมครับ
จะดีเหรอคะ
ดีครับเมียผมไม่อยู่
ก็ได้ค่ะ
ทำงานขยันแบบนี้ อีกไม่นานคงได้เป็นผู้พัน
ค่ะท่าน
ครับนาย
ครับนาย เชิญครับ โอเคที่วันนี้ที่ผมนัดคุณสองคนมาเนี่ย ก็เพราะว่าตอนนี้หมายจับคดีคุณการุณน่ะที่ปิดสนามบินน่ะตอนนี้มันมาแล้ว คือผมต้องการให้คุณสองคนเนี่ยช่วยไปประสานงานกับตำรวจที่สภ.ประโคนชัยให้หน่อย แล้วก็นำกำลังของเราเนี่ยบางส่วนเนี่ยไปสมทบด้วยกัน พรุ่งนี้เราจะบุกจับคุณการุณกันที่จังหวัดบุรีรัมย์ เข้าใจไหม
อะไรนะครับ
เดี๋ยวคุณไปถามหมวดกินเข้าใจไหม
เข้าใจครับนาย
เดี๋ยวคุณไปถามหมวดกินเอาแล้วกันนะ
ครับผม
วันนี้ผมมีนัดกินข้าวจริงๆโอเคเชิญครับ